หยุดร้องไห้ได้แล้วพลอย ฉันเบื่อเต็มทน เสียงธีร์ตวาดใส่ผ่านสายโทรศัพท์ คำพูดนั้นคือมีดคมกริบ แทงซ้ำหัวใจที่แตกยับอยู่แล้ว ขณะเดียวกันแอนเอนกายซบลงบนไหล่ธีร์ รอยยิ้มเจ้าเล่ห์ของเธอคือการประกาศชัยชนะ พลอยสะอื้นจนแทบทำโทรศัพท์หล่น ข้างบ้านเริ่มมีเสียงซุบซิบนินทา เห็นไหม ผัวพลอยไปติดเด็กสาวในเมืองจริงๆ คำพูดเหล่านั้นยิ่งกว่าฟ้าฟาด ธีร์ยังชนแก้วกับแอนแซงยิ้มเพื่อกลบความผิด รูปแต่งงานซีดจางบนผนังบ้านชนบท สะท้อนน้ำตาของพลอย แต่ธีร์ยังเจิดจ้าที่ออฟฟิศใหญ่ เงาของเขาหนักอึ้ง เหมือนผู้ร้ายที่กลับบ้านไปหาคนผิด พลอยได้แต่ไหว้ยายข้างบ้าน หวังเป็นที่พึ่งได้แค่คำปลอบใจเล็กน้อยก็ยังดี ขณะที่ธีร์จองรีสอร์ทใหม่ในมือถือ เขากำลังจะพาแอนไปเที่ยวทะเล